สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่หน้าห้างเดอะมาร์เก็ตนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้น คนเยอะมากนะท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายต้นคริสต์มาสใหญ่นะท่านผู้ชมด้านนู้นเนาะไปด้วยกันเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชมเต็มเลยนักท่องเที่ยวเต็มเลย ท่านผู้ชม ด้านนู้นจะเป็น เซ็นทรัลเวิลด์นะท่านผู้ชม คนเยอะมาก กำลังหลั่งไหลไป จะเข้าไปเที่ยวนะฮะเที่ยวงาน ต่างชาติเต็มเลยท่านผู้ชม จราจรก็ติดขัดนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นนะท่านผู้ชมมุมนู้นอ่ะ นู้นอ่ะ เดี๋ยวจะเดินไปมุมนู้น คนเยอะมากท่านผู้ชม คนเยอะมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปตรงที่มีต้นคริสต์มาสใหญ่ที่สุดนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น สตรีทฟู้ดนะท่านผู้ชม สตรีทฟู้ด เราต้องเดินข้ามสตรีทฟู้ดไปก่อน เราก็จะไปเจอ ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ สตรีทฟู้ดนะครับ Bangkok Street Food Street food อันนี้โรตี
สั่งได้นะคะ สั่งได้ค่ะ
บริเวณนี้จะเป็นสตรีทฟู้ดนะท่านผู้ชม ของขายเยอะแยะมากมาย คนก็เยอะท่านผู้ชม คนเยอะมาก คนเยอะท่านผู้ชม
ลาเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
และยังได้รับเป็นเครื่องดื่มโคคาโคล่าไป1ขวดด้วยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เขาก็มีจัดจำหน่ายอยู่โปรโมชั่นพิเศษย้ำอีกครั้งว่า1แพ็ค100 บาทแถมฟรีกระเป๋าผ้าสุดพรีเมียมจากโคคาโคล่าไป1ลายค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โหมาเติมความสดชื่นกันหน่อยนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ช่วงปลายปี แต่ว่าลมหนาวก็ได้จากเราไปแล้วค่ะ มาแค่อาทิตย์ที่แล้วประมาณ 4-5 วันที่ชื่นใจ แต่ตอนนี้ back to basic เนี่ยกลับสู่สภาพเดิมนะ แต่ไม่เป็นไรถึงอากาศจะมีความอบอ้าวเล็กน้อย แต่ว่าเราก็ยังอบอุ่นหัวใจเพราะว่ากิจกรรมในงานของเรามอบความสุขให้กับทุกท่านนั่นเองต่อมากันดีกว่าเอาใจสายเพลงกันหน่อยกับทีมงานเจ้ามิสบายที่เพลง
สวยมากท่านผู้ชมสวยมาก คนเยอะมาก The Great Celebration 2024 2024 น่ารักมาก เข้าไปด้านในกันท่านผู้ชม จะไปดูเต้นคริสต์มาสใหญ่กัน ต้นคริสต์มาสใหญ่ คนเยอะหาทางเข้าไม่เจอ โอ้ my god สวยมาก เราจะเดินไป สยามพารากอนท่านผู้ชมเมื่อกี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์มา เดี๋ยวไปสยามพารากอนต่อ ก็เซ็นทรัลเวิลด์กับสยามพารากอนก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อยู่ตรงสยามเซ็นเตอร์ท่านผู้ชม คนเยอะมากต่างชาติเท่านั้นเลยท่านผู้ชม ต่างชาติเท่านั้นเลย รถเยอะรถเยอะ รถเยอะ สวยทุกมุมท่านผู้ชม เขาประดับไฟสวยทุกมุมเลยท่านผู้ชม มุมไหนก็สวย อุ้ยมีดาบพิเศษด้วยท่านผู้ชม Merry Christmas น่ารักน่ารัก ถึงแล้วท่านผู้ชม สยามพารากอน สยามพารากอนท่านผู้ชม ต้นคริสต์มาสแปลกๆดาวแปลกๆน่ารักดี โอ้แสงสีเยอะมากมายท่านผู้ชม แสงสีและลีลา ต้นคริสต์มาสสวยไหมท่านผู้ชมสวยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก โอ้ my god น้ำตกท่านผู้ชม ตกสวยมากอลังไหมท่านผู้ชมอลังการไหมท่านผู้ชมน้ำตก โอ้โหดูสิท่านผู้ชม นึกว่าอยู่พระราชวัง สวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสยามพารากอนนะท่านผู้ชม คนเยอะมาก คนเยอะมากท่านผู้ชม โอ้ ถึงแล้วสยามพารากอน แบงคอก มาถึงสยามสแควร์แล้วท่านผู้ชม สยามสแควร์ เราจะไปสกายวอล์กตรงมาบุญครองนะท่านผู้ชม ใกล้จะถึงมาบุญครองแล้วเนี่ย จะไปขึ้นสกายวอล์กตรงมาบุญครอง นี่จะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่นะท่านผู้ชม ต้นคริสต์มาสเป็นแบบล้ำยุคมากเลยท่านผู้ชมล้ำยุค สยามดิสคัฟเวอรี่ สวยมาก รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่นะท่านผู้ชม เราก็จะมีเป็นทางเดินด้วยนะท่านผู้ชม ทางเดินตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นมาบุญครองนะท่านผู้ชม เราจะเดินไปตรงสกายวอล์กตรงนี้นะ เราก็ไปตรงมาบุญครอง สีสันกรุงเทพ สวยงามมาก นี่ มีภาพวาดแบบไทยๆด้วยท่านผู้ชม สวยงามสวยงาม ท่านใดไม่ได้มาก็ถือว่าพลาดนะท่านผู้ชม ดูในคลิปเอากันแล้วกันนะถ้าไม่ได้มานะ เดี๋ยวจะเอาคลิปสวยๆ ไปโชว์นะสวยๆนะ สวยงามมาก อันนี้เป็นทางเชื่อมไป มาบุญครองนะท่านผู้ชม มาบุญครองเซ็นเตอร์ Bangkok Bangkok สวยงามสวยงาม มาบุญครองอยู่ฝั่งนู้นท่านผู้ชมนั่นแหละมาบุญครอง เดี๋ยวจะพาไปชม อันนี้อยู่ชั้นบนนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นสกายวอล์กชั้นบนอันนี้ชั้นล่างเห็นไหม รถข้างล่างนี้ข้างล่างแต่เราอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ชั้น2ด้านบน ละลานตามาก ตึกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม Bangkok Thailand นักท่องเที่ยวเต็มเลยท่านผู้ชม ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติท่านผู้ชม นี่ MBK <laughs> มาบุญครองเซ็นเตอร์ท่านผู้ชม MBK มาบุญครอง เซ็นเตอร์ สวยไหมท่านผู้ชม กรุงเทพยามราตรีท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูมุมหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้เขาบอกว่า ชวนมาระบายสีด้วยกัน เนี่ยระบายสีได้ท่านผู้ชม อันนี้อยู่มาบุญครองนะ ถึงมาบุญครองแล้วท่านผู้ชม MBK Center ต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารัก
ตอนนี้ Tatarr พาเที่ยวมาถึงสามย่านมิตรทาวน์แล้วท่านผู้ชม ก็จะเป็นคอนเซปต์สีชมพูนะครับ ความน่ารักน่ารักนะครับ ในวันปีใหม่นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันด้านในนะครับ
M150
บริเวณนี้ก็จะเป็นสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ที่เขา จัดมุมถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารัก จะเป็นโทนสีชมพูนะท่านผู้ชม ก็คือมีให้เลือกหลายหลายแบบหลายหลากเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคนไทยคนต่างประเทศนะครับ ก็ มาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาเป็นคู่ๆก็มีนะครับ แล้วก็มาเป็นครอบครัวก็มีนะครับ คลิปนี้ Tatarr พาเที่ยวก็พาทุกท่านมาเที่ยว สีสันของกรุงเทพนะครับหลายๆที่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ